เขาก็ซื้อตามรายการนั่นแหละ
อายุ
เอาว่าเขียนอยู่บ่แม่นติ
ทางนี้มีต่อตรงมา
ให้เชียดเจ้ามีอยู่ติต่อตุ่ม
น่าจะลืมว่า
ไปเขียนถามเชียดเจ้าดิ
กูได้นั่นไปซื้อต่อตรงไหนเนี่ย
แล้วนี่เอาอัน
ไอ้นี่ซื้อต่อตรง
เอาลงแล้ว
จะ3 4
เอาลงแล้ว
ต่อตรงสี่หนเอา
สี่ตัว
หนึ่ง สองสามสี่ตัว ต่อตรงสี่ตัว
เงินบ่เงินเนี่ยเพิ่น ทานผู้ใดเอาเงินสดมา
ไม่ได้ถือเอาสดมานั่งไปเซ็นก่อนไปเซ็นก่อนเดี๋ยวเอาไปให้เพิ่นทีหลัง
เอาบ่เนี่ยไปหาท่อนั่นแหม ท่ออันคนเอาเงินนี่
ต่อตรง
เอาเงินนี่
นี่นั่นน้ำหมูเอามาเสร็จเอาเหรียญขึ้น โอ้ นั่นไรวะ ต่อตรงสี่ตัว
บ่ทันได้ท่อนมอมอยู่เด้ เดี๋ยว
เรียกน้ำปั้นมานี่
เด้อ ด่วน
น้ำปั้น ไอติมไอติมไอติมไม่ได้กินไอติมพระอาจารย์ได้เดียว
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
มื้อไหนเขามาพระอาจารย์ก็บ่อยู่
จะสิซึกเหรอ
มันเป็นหยังบ่นี่มันบ่ตรงเป้ากันมันเวลามามันก็บ่มี ไอติมที่หมู่เขาตักกันบ่
แม่นครับ
มันมาแล้วติ
มาซุมือพระอาจารย์มาอยู่มาซุมือ
โอ้ตายเลย พักกันเส้นกินเลยเดี๋ยวเข้าใจ เส้นกินเลย เบิ่งว่าที่เต็นมันสิฮอดไสนะ ข้อยก็ว่ามันฮอดไกลอยู่เด้ แน่อันท่อได้ซื้อมาบ่อนกอกน้ำนะ
ซื้อมาอยู่ครับซื้อมาสองอันพุ่น
เออ
ต่อใส่อีกอัน
ใส่สองอันเลยบ่
โอ้ยมันไกลกันโพดเอาอยู่นั่นล่ะ
บ่อันนึงสิไปใส่ทางเมน มันมีโครงการอยู่ทางเมนอันนึง ไปทางเมนเพราะว่าที่ต้นไม้พุ่นก็มี ไปปลูกต้นไม้ทางเมนนำนะ